สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะครับ ผมกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ ผมกับบอยเพชรยนต์นะครับ วันนี้นะครับบอยมีเจ้าตัว Fortuner นะครับผมตัว สองจุดแปด นะครับ เป็นตัวขับสองนะคันนี้เป็นตัวขับสองไม่ใช่ขับสี่นะครับ แต่เป็น TRD นะคันนี้นะครับผม เดี๋ยวเรามารับชมกันครับว่าคันนี้น่าสนใจขนาดไหน เลขไมล์เท่าไหร่ราคาเท่าไหร่นะครับ สภาพตัวถังเป็นไงภายในเป็นไงนะครับ เดี๋ยวเรามารับชมกันครับ ไปครับ เดี๋ยวเรามาดูบริเวณด้านหน้ากันนะครับผมด้านหน้าคันนี้นะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับผมคันนี้เป็นไฟโปรเจคเตอร์แล้ว Bi-beam แอล อี ดี นะครับก็คือเป็นหลอดไฟ แอล อี ดี นะครับผมมันจะคนละอย่างกับไฟซีนอนนะ แต่ว่าแสงขาวเหมือนกันนะครับอันนี้จะเป็นไฟ แอล อี ดี แล้วก็ไฟสูงไฟต่ำอยู่ในตัวนะครับ อันนี้เป็นไฟ Daytime Running นะครับ Daylight มีอยู่ ห้า เมตรนะครับ ด้านล่างถัดลงมามีไฟตัดหมอกแล้วนะครับ ไฟตัดหมอกก็เป็นสีขาวแสงขาวนะครับ กระจังหน้าเป็นแบบโครเมียมนะครับ เป็นเป็น V shape ลงมาแบบนี้ แล้วก็เป็นแถบเอ่อสามขั้นก็คือเป็นแถบโครเมียมนะครับ โลโก้อันใหญ่ๆเลยตรงกลาง ประมาณนี้ด้านหน้าก็ clean ๆเลยนะครับ ส่วนคันนี้นะครับก็เป็นรถสีขาวนะครับ แล้วก็หลังคาเป็นดำด้านนะครับ ซึ่งทำมาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูเส้นสายมิติตัวรถนะครับ โป่งโป่งรถนะครับ ก็คือโป่งซุ้มล้อหน้าหลังตัวถังคือแบบเรียบเนียนนะครับ ไม่มีผิดเพี้ยนนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูอีกฝั่งหนึ่งเหลี่ยมสันของฝากระโปรงนะครับ ผมก็สมบูรณ์นะครับ ผมไม่ผิดเพี้ยน นี่โป่งอีกข้างหนึ่งนะครับ ผมเหลี่ยมสันสมบูรณ์ คือรถไม่มีผ่านการชนมาเลยนะครับ ผมอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มจากด้านข้างกันต่อครับ บริเวณด้านข้างคันนี้นะครับผมมีคิ้วนะครับ เป็นคิ้วคิ้วสีดำนะครับ สีดำด้านตรงนี้ คิ้วซุ้มล้อนะครับ มีทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับ ส่วนล้อแม็กอันนี้นะครับ เป็นล้อ TRD แท้โรงงานขอบ ยี่สิบ นะครับผมยางที่เขาใช้อยู่ตอนนี้คือยางดันลอปนะครับ ซีรีส์ยางนะครับ เบอร์ยางนะครับ สองหกห้า ห้าสิบ ขอบ ยี่สิบ นะครับ ปียางคันนี้อยู่ที่ปี สิบแปด นะครับผม ปียางอาจจะเริ่มลึกแล้วนะครับ แต่ว่าถ้าให้ผมแนะนำถ้าเราซื้อไปแล้ว เป็นผมผมจะซื้อไปแล้วผมจะไปเปลี่ยนจะไปใหม่ที่เราดีกว่านะครับผมเอาเอาเอาชัวร์ดีกว่า เพราะว่า มันก็คือรถเราอะนะครับ แล้วก็ช่วงล่างอันนี้จะเป็นช่วงล่างแบบ ที อาร์ ดี นะครับ เป็นสปริง ที อาร์ ดี นะครับผมก็จะ firm firm หน่อย จะไม่เหมือน Fortuner ตัวธรรมดา นะครับ ผมให้ดู ความเนียนของ ซุ้มด้านในแล้วก็โครงสร้างนะครับ ทุกอย่างอยู่ครบสมบูรณ์นะครับ ไม่มีดัดแปลงนะครับ ไม่มีมาทำเป็น ที อาร์ ดี นะครับ ไม่ใช่ อันนี้คือแท้ๆของโรงงานเลยนะครับ แล้วก็ชายล่างนะครับของตัวถังก็มีบันไดมาแล้วนะครับ ถัดขึ้นมาด้านบน กระจกมองข้างนะครับ เป็นสีเดียวตัวรถ แล้วก็ มีแถบไฟเลี้ยวในตัวนะครับ อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับ ว่ารถมันจะเป็นสองสีเป็นสีทูโทนนะครับผมขาวกับสีดำด้านซึ่งมาจากโรงงานนะครับ ด้านขอบของเอ่อ ขอบที่ติดกระจกมองข้างนะครับ กับตัวถังรถเนี่ย อันนี้ก็จะมีครีบ ครีบเอ่อ ครีบครีบลมนะครับ ถัดมานะครับก็จะมีกันสาดมาพร้อมกันเลย ติดมาให้เรียบร้อยมีราวแหลกหลังคานะครับ ทุกอย่างโครงสร้างสมบูรณ์ มือเปิดประตูเป็นแบบโครเมียม มีเบ้ารองกันมือกันรอยมาให้แล้ว นะครับ ทั้งคันก็คือเดี๋ยวผมให้ดูเส้นของมิติตัวถังนะครับ ว่าคมไหมก็คือช่องไฟคือเป๊ะพอดี ไม่มีผิดเพี้ยนนะครับ คือรถไม่ได้มีการชนหนัก ไม่มีการดัดแปลงแน่นอน โครงสร้างของเขาเดิมๆหมดทั้งคันนะครับ ไม่ไม่ผ่านการชนมาแน่นอน ทีนี้เดี๋ยวมาต่อทางด้านหลังครับ ด้านหลังเห็นเด่นๆเนี่ย มีสปอยเลอร์มาแล้วนะครับผม สปอยเลอร์นี้ก็มีไฟ แอล อี ดี ไฟเบรกดวงที่สามมาให้นะครับ ด้านบนมีครีบฉลามมาด้วย นะครับ ด้านท้ายนะครับ ที่พลาดไม่ได้แน่ๆก็คือต้องมีสัญลักษณ์ ที อาร์ ดี นะครับผมตัวนี้ แล้วก็คันนี้เป็นเครื่อง สองจุดแปด นี่เลยครับ เครื่อง สองจุดแปด มีสัญลักษณ์มาให้พร้อม มีไฟตัดหมอกหลังนะครับ อยู่ตรงนี้ไฟตัดหมอก อ่าโอเค ยางไหลมีครบนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูช่วงล่าง ช่วงล่างก็จะเป็นสปริง ที อาร์ ดี นะครับผม ก็จะนุ่มหนึบแน่นๆหน่อยนะครับ จะไม่เหมือนจะไม่จะไม่ย้วยๆเหมือนตัวธรรมดานะครับ มีกล้องมองหลังมาด้วยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาต่อกันที่บริเวณภายในห้องโดยสารกันครับ มาดูกันว่าภายในห้องภายในห้องโดยสารของเอ่อ Fortuner ที อาร์ ดี ขับสองตัวนี้เป็นแบบไหนบ้างไปครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่บริเวณภายในห้องโดยสารกันนะครับผมอันนี้ภายในนะครับเป็นเบาะหนังนะครับ อ่าภายในภายในคันนี้จะพิเศษคือจะเป็นสีดำแดงนะครับผมแผงประตูทุกอย่างสมบูรณ์นะครับผม สวิตช์ควบคุมกระจกจะอยู่ตรงนี้ทั้งหมดนะครับรวมถึงเซ็นทรัลล็อกรวมถึงพับกระจกมองข้างปรับกระจกมองข้างนะครับแล้วก็คันนี้นะครับ อ่าเป็น push start นะครับ ที อาร์ ดี สีแดงเลยนะครับพวงมาลัย multifunction มาพร้อมกับ Paddle Shift Paddle Shift นะครับสามารถบวกลบเล่นเกียร์ได้นะครับ อันนี้มีแผงหน้าปัด นะครับนี่ผมไม่ได้ติดเครื่องผมเปิด on อยู่แล้วก็ เครื่องเสียงคันนี้นะครับเดี๋ยวผมขึ้นไปก่อน เครื่องเสียงคันนี้เป็นของ เจ บี แอล ทั้งคันนะครับผมทั้งลำโพงนะครับทั้ง front นะครับผมอันนี้นี่ ไม่ต้องห่วงเรื่องคุณภาพเสียงเลยนะครับเสียงรอบคันเลยนะครับผมก็จะมีลำโพงเสียงกลางนะครับ อยู่ที่แดชบอร์ดนะครับหนึ่งคู่นะครับตรงนี้แล้วก็มี tweeter นะครับ ตรงกระจกมองข้างสองข้างเลยนะครับเป็นเสียงสูงนะครับแล้วก็ เสียงต่ำเสียงกลางจะอยู่ด้านล่างอีกทีหนึ่งนะครับ นี่คือแค่ข้างหน้านะครับยังไม่รวมประตูหลังนะครับแล้วก็ยังไม่รวมตรงฝาท้ายอีกนะครับเพิ่มเติมนะครับพวงมาลัยเมื่อกี้ผมไม่ได้ชี้แจงตรงนี้เป็นคาร์บอน Kevlar นะครับผม แล้วก็แผงคอนโซลกลาง ก็จะ เขาเรียกว่า มีสไตล์นะครับแอร์ดิจิตอลนะครับผมมีปุ่มแอร์หลังด้วยนะครับตรงนี้สามารถ วางแก้วน้ำได้นะครับ ดูมีสไตล์มีระดับนะครับแล้วก็เกียร์เป็นแบบขั้นบันไดนะครับบวกลบเองได้มีปุ่ม Eco กับปุ่ม Power Mode นะครับปุ่ม Traction Control อยู่ตรงนี้นะครับ เกียร์กลาง Cool Box อ่าสามารถผมย้อนแสงได้อ่า ตรงนี้ เก็บของได้ทุกอย่างสมบูรณ์ไม่มีอะไรแตกหักนะครับผมชิ้นส่วนสมบูรณ์หมดเลยเล่มคู่มือก็ยังมีอยู่ครบนะครับประมาณนี้ ด้านบนนะครับเป็นพวกเอ่อสวิตช์กระจกเออไม่ขออภัยครับสวิตช์อ่าแผงไฟเพดานนะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูเอ่อบริเวณแถวที่สองกันบ้างครับว่าเป็นยังไงกันบ้างไปครับ เปิดประตูแผง เอ่อแถวหลังนะครับแผงประตูสมบูรณ์นะครับ สีแดงดำเหมือนเดิมนะครับ แถวกลางนะครับผมมีหมอนรองคอนะครับสามารถดึงที่พักแขนออกมาได้ อ่านะครับแล้วก็ วางแก้วน้ำได้นะครับทุกอย่างใช้ได้หมดไม่มีอะไรแตกหักนะครับ ด้านบนนะครับสวิตช์แอร์แถวหลังนะครับผมเป็นแอร์ราวแอร์เพดานนะครับ ด้านท้ายเออด้านหลังของ คอนโซลกลางนะครับ มีช่องเสียบชาร์จไฟได้นะครับผมแล้วก็มีช่อง power outlet สิบสอง โวลต์นะครับ แถวที่สองนะครับ เดี๋ยวผมลองพับให้ดู ว่าพับยังไงแถวที่สอง อ่า มันติดเบาะหน้าแป๊บหนึ่งนะครับ เมื่อกี้ผมถอยมาเยอะไปนะครับ ใช้งานง่าย อ่า นี่ครับ ผมพับแถวที่สองให้ดูแล้ว เราก็สามารถดึงแถวที่สามลงมาแล้วก็มานั่งได้นะครับผม อันนี้ทุกอย่างอยู่ครบนะ พรมแท้ของ ที อาร์ ดี หมดเลยนะครับ เดี๋ยวผมเปิด เปิดแถวแถวตอนหลังให้สุดเลย แถวเปิดฝาท้าย อ่ะ ลิ้นพันอีกแล้ว นี่ครับ ก็จะคีนๆแบบนี้เลยนะครับ เบาะแถวที่สามถ้าเราไม่ได้มีคนนั่งก็พับเก็บแขวนได้นะครับ แล้วก็มันจะมี พื้นที่ข้างหลังจะมีมากขึ้นนะครับ แต่ถ้าเรานั่งเต็มพื้นที่ตรงนี้ก็จะ แลกกันไปนะครับ มีไฟตอนท้ายนี้มาให้นะครับ แล้วก็ มีแอร์ราวนี้ให้อีก แล้วก็ด้านบนของฝาท้ายนะครับผมก็จะมีลำโพงเสียงซับนะครับ มีซับวูเฟอร์นะครับ ประมาณนี้ ประมาณแปดนิ้วนะครับ ดอกประมาณแปดนิ้ว ทีนี้เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ห้องเครื่องกันครับ มาดูว่าห้องเครื่องเขาเป็นเครื่องแบบไหนอะไรยังไงไปดูกันครับ มาต่อกันที่เครื่องยนต์นะครับผม อันนี้เป็นเครื่องนะครับ เครื่องขนาด สองจุดแปด นะครับ หรือเครื่อง สองพันแปดร้อย ซีซี นะครับผม เดี๋ยวผมให้ดู เอ่อ น็อตฝากระโปรงนะครับ ไม่เคยผ่านการแกะทุกอย่างโครงสร้างเดิมๆหมดเลยนะครับ เช่นเดิมไฟหน้า ขาไม่หักโคมไม่ช้ำนะครับ คานหน้าสมบูรณ์นะครับผม ไล่มาดูเลย อ่า แผ่นเพจตัวถังยังอยู่นะครับ ทุกอย่างสมบูรณ์ น็อตฝากระโปรงไม่ได้ผ่านการแกะ เช่นเดิมผมจะส่องให้ดูคานหน้า คานซับแรงข้างล่าง ไม่น่าเห็น อ่า ตรงนี้ยังเห็นอยู่ รถไม่มีผ่านการชนมาเลยนะครับ ทุกอย่างสมบูรณ์หมดเลยนะครับผม ก็คันนี้นะครับผม สภาพก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะครับ ประมาณนี้ เป็นยังไงกันบ้างครับผมกับการรับชมรับฟังนะครับรีวิวเจ้าตัว สองจุดแปด นะครับขับสองนะครับผมปีคันนี้เป็นปี สิบแปด นะครับเลขไมล์คันนี้เพียงแค่ อ่า หกหมื่น กว่านะครับประมาณ หกหมื่นสี่พัน ไม่กว่าหรอก หกหมื่นสี่พัน นะครับผม กับรถปี สิบแปด ไมล์ หกหมื่นสี่พัน นะครับรถสภาพแบบ สมบูรณ์พร้อมใช้งานเลยนะครับตัวถังสวยๆแบบนี้เลยนะครับเส้นมิติตัวรถคือคมๆแบบนี้เลยนะครับราคาคันนี้อยู่เพียงแค่ หนึ่งล้านสองแสนเท่านั้นเองนะครับล้านสองนะครับฟรีดาวออกรถศูนย์บาทนะครับ เครดิตดีได้ดอกเบี้ยต่ำๆเลย สองจุดเจ็ดเก้า ทำได้ สองจุดห้าเก้า ก็ทำได้นะครับขึ้นอยู่กับเครดิตลูกค้าเลยนะครับดอกอัตราดอกเบี้ยและเรทการผ่อนขึ้นอยู่กับเครดิตของลูกค้าแต่ละท่านเพราะว่า ไฟแนนซ์เขาจะพิจารณาตามเครดิตนะครับว่า มีเครดิตของลูกค้ามีมีเครดิตผ่อนอะไรบ้างนะครับแล้วก็ประวัติดีไหมนะครับผ่อนดีผ่อนตรงไหมนะครับประมาณนี้ ก็นะครับหากใครสนใจนะครับติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์นะครับศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด สาม เจ็ด สอง สาม สาม สามนะครับผมคันนี้รอเจ้าของอยู่ครับก็คือสภาพพร้อมใช้งานหล่อๆเลยนะครับ ติดต่อได้เลยนะครับผมบอยยินดีต้อนรับเลยนะครับหรือใครอยากมาดูคันจริงโทรเข้ามาบอกเลยนะครับคุณบอยครับผมขอดูคันจริงได้ไหมมาลองรถได้ไหมครับได้ครับ โทรเข้ามานะครับ แล้วก็วันนี้นะครับผมหากผมผิดพลาดประการใดต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับผมแล้วก็ อย่าลืมกด subscribe กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจและ ไม่พลาดคลิปถัดไปเวลาที่ผมอัปโหลดคลิปใหม่ๆนะครับจะได้ไม่เอ่อไม่เสียโอกาสนะครับตอนนี้ยังไม่สนใจรุ่นนี้แต่วันหน้าผมอาจจะลงรุ่นที่คุณสนใจก็ได้นะครับถ้าไงก็วันนี้นะครับผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ